สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดนครปฐม หนึ่ง เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อทาโสนุตโรวัดพเนียงแตกจะสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สอง เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญขนทโชติวัดกลางบางแก้วจัดสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มอินทโชโตวัดตากล้องพิมพ์หูเดียวจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สี่ เหรียญหล่อหน้าเสือรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยอินทโสวัดธรรมศาลาจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อห่วงสุวรรณโน วัดท่าในจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนวัดดอนยายหอมจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยคันธโชติวัดศรีสะทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แปด เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิวปันนโกวัดไร่แตงทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เพิ่มปุญญวัสโนวัดกลางบางแก้วจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่